สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ว้าวทุกคนครับคือว่าข้าวเจ้ามันมีอาการผิดแปลกปกติไปอะครับทุกคนคือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนิ้วมันชักกระตึกกระตึกกระตึกแบบนี้แล้วมันก็ดูดหมอนยุบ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 เลยอะทุกคน
อย่าให้ขาดนะ
อย่าให้ขาดอย่าให้ขาดมันเป็นอะไรลูกหนูเป็นอะไรวันเนี้ย เนี่ยมันชักกระตุกกระตุกกระตุกแบบเนี้ย มันแหนหมอนแม่มันแหนหมอนมันแหนหมอนข้าวเจ้าเป็นอะไรลูก
ขาด เจ้า ย่าสิขาด
ข้าวเจ้าเป็นอะไรวันนี้หนูเป็นอะไรฮะหนูเป็นอะไร
ยายบอกยายสิ
ยายเป็นอะไรสันหนูเป็นอะไรเอ้ยนั่นโอ้ยแม่มันผิดปกติแล้วข้าวเจ้า อยู่ๆเขาก็แบบล็อก แล้วก็ล็อก แล้วก็ดิ้นดอกแดกดอกแดกแล้วก็เป็นแบบเนี้ยทุกคนมึงคือบอกข้าวเจ้าแม่มันแหนหมอนแม่
มึงย่าสิหาพาออกไปเที่ยวข้างนอก
ยายเฉียวไปโอ้ยนั่นมันแหนหมอนนั่นอุ้ย
มันจะขาด
แม่ปกติข้าวเจ้าไม่ทำลายข้าวของ
แล้ว ขาดเราเห็นบ่
ขาดแล้วแม่ปกติมันบ่ทำลายข้าวของแม่
บ่น่ะขาดแล้ว
ขาดแล้ว ยังขอใส่ยังขอใส่อุ้ยนั่นอุ้ยนั่น อุ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้บอกก่อนนะครับปกติข้าวเจ้าไม่ได้มีนิสัยกัดของทำลายข้าวของแบบนี้อยู่ๆทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้หนูเป็นอะไรลูก
เดี๋ยวหาเนี่ยมากัดให้กัดไหม
เอ้ยเดี๋ยวนี้เลยยายต้องเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยข้าวเจ้าเป็นอะไรหนูชักกระดุกกระดิกอะ หรือว่าข้าวเจ้ามีอาการกระเฮี้ยนกระหือรือเหรอลูกแต่หนูจะมาลงกับหมอนไม่ได้หมอนยายจะพัง ข้าวเจ้าเอ้าทุกคน เฮ้ยอาการแบบนี้มันผิดปกตินะเนี่ยไปหาหมอเป้า ข้าวเจ้าไปหาหมอเป้าข้าวเจ้าเป็นอะไรลูกอาการหนูแปลกมากเลยวันนี้ เบื้องแม่มันแหนหมอนบ่เศร้าเลยยกเร็ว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 หยุดก่อนลูกหยุดก่อนหยุดก่อนให้ยายหาที่ให้แห้นหนูเป็นอะไรไม่เอาไม่เอาไม่กัดไม่กัดเจ้าไม่กัดไม่กัดไม่กัดเจ้าเอาแม่เร็ว
เอานี่ลูก
มันเป็นโรคซักกระตุกแล้วนี่แม่
กัดขาด
ไอ้บอดีวะ ยายเจ้าให้มันกัดอันนี้เลยให้มันกัดอันนี้เลยให้กัดอันนั้นน่ะ กัดอันนี้กัดอันนี้กัดอันนี้โอ้ยแม่แกรู้แล้วมันเป็นอย่างแม่แกรู้แล้วมันเป็นอย่างแม่ เร็วๆแกรู้แล้วมันเป็นอย่างกดกล้องบ้างแกรู้แล้วมันเป็น <laughs> รู้แล้วมันเป็นอย่างพี่น้องโอ้ยมาขามึงไง
โอ้ย
กูกันนึกว่ามึงมาสบาย
โอ้ยแต่เล็กตนให้
อ้ายข้าวเจ้า <laughs> กูรู้แล้วมึงเป็นอย่าง
โอ้ย
กูก็ว่ามึงเป็นอีหยังกูก็นึกว่ามึงบ่สบายมันวาเลนไทน์บ่มึงคือเหี่ยนกับหือลือแบบนี้ฮะ
เออ
นึกว่าไม่สบายตอนแรกอะน้องมีอาการดิ้นดักแดกดักแดกดักแดกเราก็นึกว่าอะไรแล้วก็อยู่ๆไปกัดหมอนใช่ปะกัดดึงกัดดึงกัดดึงแล้วก็เฮ้ยข้าวเจ้ามันผิดปกติมันเป็นอะไรแน่เลยทุกคนที่ไหนได้เพราะจะว่าจับหมอนได้ปุ๊บมันเดาเด็ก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  มันเกินไปเราก็นึกว่าเป็นอะไรเราก็นึกว่าเป็นอะไร
แต่เล็กตนเนาะ
แต่เล็กต้นแท้ลูกไม่ยิ่งกับเป็นมันเบิดแล้วมันบอไม่ยิ่งกับเป็นมันเบิดแล้วบักเทิกบานเท่ากับ อุ้ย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 มันอารมณ์มันรุนแรงมากเลยแม่ถ้าแต่ก่อนอ่ะตอนที่ก่อนที่ข้าวสวยข้าวสากจะทำหมันน่ะเขาก็จะจิ้มข้าวสวยข้าวสากใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้พอทำหมันแล้วกินมันเปลี่ยนไปอ่ะอุ้ยแม่มันเอาอีกแล้วแม่
อืม เฮ้ยเฮ้ยลง
เอาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยแม่แม่ข้าวเจ้ามันหนักมากเลยลูกลูกสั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 กไม่ใกล้พี่ข้าวเจ้าไม่ใกล้พี่ข้าวเจ้า พี่ข้าวเจ้าอาการผิดปกติลูกพี่ข้าวเจ้าอาการผิดปกติ ทุกคนตอนนี้ข้าวเจ้าคืออาการหนักมากเลยครับ ทุกคน ทุกคนดูนี่สิ โอ้ย มันแห้นหมอนด้วยอ่ะน้ำเบนบะข้าวเจ้าเอีย อุ้ยอันนี้ลูกคอกสามนะครับ ทุกคน อันนี้ลูกคอกสามบะข้าวเจ้ามึงมาโอ้ยสักสักสักเอาดากออกมาลูกเอาดากออกมา แม่แม่มาเซ็ตลูกคอกสามมาข้าวเจ้า แม่คอกที่สามคอกสามมาแล้วพี่น้องแต่ว่าคอกสามมันออกมาเป็นน้ำ <laughs> มันไม่ได้ออกมาเป็นตัว ใครที่จองคอกสามนะครับ ทุกคนมาโอ้ยายเช็ดแล้วคอกสามนะครับ คอกสามตอนนี้ยายคอกสาม <laughs> ยายเสร็จคอกสามไปแล้วเรียบร้อย ทุกคนทุกคนไม่มีโอกาสแล้วตอนนี้คอกสามไปกับไม้ม็อบหมดแล้ว <laughs> คอกสองมาท่านยังไงอยู่ลูกใจเย็นๆเด้อเออบักแบ่งบ่ยอมเห็นมันเขาเจ้ายกเทือ
เอา ทรมานมัน
เออสงสารหมอนเอาอีกก้อนเอาอีกจักบาทก่อนนั่นเอา
โอ้ย
คือตอนนี้เราไม่สามารถทำคอกสามให้ข้าวเจ้าได้แล้วนะครับ เพราะว่ายายเช็ดไปกับพื้น เจ้าก็เอาคอกสามไปถูพื้นเนาะยายโว้ย เอาไปถูพื้นตุ้ยตุ้ยตุ้ยอยู่ย่างเหยียบกันมานี่มึงเบิ่งลูกมึงอยู่กับพื้นพุ่นนะมึงเบิ่งลูกไปเบิ่งลูกว่าลูกมึงไห้แล้วพุ่นนะไปเบิ่ง